เสียงตัวเองให้เป็นแบบนี้
สวัสดีครับผม
ลองเสียงนี้แล้วเป็นจั่งใด
หรือแบบนี้
เฟกเสียงที่บอกได้เลยว่ามันฮาอีหลี
ไผก็แม่นได้ว่าฝรั่งเว้าลาวหั้นนะ
โอ้โห มันว้าวมากๆ ตอนนี้ TikTok ทำได้แล้วนะ ส่วนจะมีวิธีการทำยังไง มาเบิ่งกันเลยครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ TikTok เสร็จแล้วกดปุ่มบวก เลื่อนมาที่ สิบ นาที เสร็จแล้วมาเลือกที่ฟิลเตอร์เสียงอันนี้ครับ กดเข้าไป นี่ ข้างล่างนี้ให้เราเลื่อนดู
ตรงนี้ครับก็ให้เพื่อนๆเลือกเอฟเฟกต์เสียง แล้วก็กดปุ่มสีแดงเพื่ออัดคลิปได้เลยครับ
กดปุ่มติ๊กถูกเพื่อฟังเสียงของตัวเราเอง
นี่คือการอัดคลิปโดยการใส่เอฟเฟกต์เสียงครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าอีหลี ไม่เอาก็กดกลับนะครับ นี่คือฟีเจอร์ใหม่ของ TikTok นะครับ ที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถอัดคลิปและมีลูกเล่นได้เยอะมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะทำให้คลิปของเรานี้ไม่น่าเบื่อ และน่าดึงดูดมากๆ ลองเอาเทคนิคดีๆแบบนี้ไปทำดูนะ เพื่อนๆ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมใน TikTok อีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลย เดี๋ยวครูอิ๊ดดี้ทำคลิปตอบกลับให้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ